Thairubik Solve your cube Solve your life.
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับผม รอบนี้ก็ถ่ายกลางคืนอีกแล้วนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับผม โอเคมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ผมขอเอาเอกสารออกก่อนนะครับ โอเคมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ รอบนี้ก็มีของใหม่มา เรามาเริ่มดูทีละอันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เห็นชัดเจนครับผม ก็คือรูบิคนาฬิกานะครับ หรือ magic clock นั่นเองนะครับ ผมสั่งมาห้าลูกนะครับผม โอเค เก็บไปก่อนนะครับ magic clock เดี๋ยวราคาเดี๋ยวเหมือนเดิมครับผมบอกตอนท้ายคลิปนะครับ magic clock ห้า ห้าลูก แล้วก็แกนแอร์ ยู เอ็ม สามลูกนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาขยะออกก่อนนะครับ แกนแอร์ ยู เอ็ม สามลูกนะครับ เห็นแล้วนะครับ สามลูก ก็มีอันนี้ของผมเองนะครับ ก็คือ Stackmat Timer Pro Gen สี่ นะครับผม อันนี้เป็นของผมเองนะครับ ไม่ได้สั่งซื้อมาขาย เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งอาจจะมีมานำมาขายบ้างนะครับ แต่ว่ารอบนี้เป็นของผมเองนะครับ ก็มีรูบิกห้าเหลี่ยมของเชงชูนะครับ หรือเมกามิงเชงชูนั่นเอง ก็ห้าลูกนะครับ แล้วก็มี stand นะครับ cube stand ผมสั่งมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สีดำหก แล้วก็สีขาวสามนะครับ แต่ว่ามีคนจองแล้วสีขาวสาม สามชิ้น แล้วก็มีสีดำสามชิ้นนะครับ ที่จองแล้วนะครับ ก็คือเหลืออีกสาม สามชิ้นเท่านั้นเองครับ ที่สามารถนำไปขายต่อได้ครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นขียี่วูเขนะครับ ไม่รู้อ่านว่ายังไงนะ ผมอ่านว่าวูเขแล้วกัน หรือวูเฉหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์เลสนะครับ ขียี่วูเฉหรือวูเขนั่นแหละสักอย่าง อันนี้มีคนสั่งกับผมนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าใครที่ต้องการรูบิกที่ยังไม่มีขายในไทยหรือยังไงเนี่ย สามารถสั่งกับผมได้เดี๋ยวผมจะสั่งเผื่อมาด้วย ในตอนที่ผมสั่งรูบิกมาหลายลูกนะครับ แล้วก็มี ตัวขันสกรูนะครับ ผมสั่งมา จำไม่ได้ว่ากี่ชุดนะ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดกันแต่เดี๋ยวนะครับ แล้วก็มีตัวแกะสติกเกอร์นะครับ หรือสติกเกอร์เรเซอร์หรือเรซอร์นั่นแหละนะครับ สั่งมาสิบชิ้นนะครับ ก็มีสติกเกอร์ รอบนี้มีสติกเกอร์มาด้วย สติกเกอร์ของ Walk นะครับ ผมสั่งสติกเกอร์ของ Walk มา สิบชิ้นนะครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ของ Walk สิบชิ้น แล้วก็ของแกน สิบชิ้นนะครับ เป็นแบบ standard นะครับ เป็น standard shade นั่นเองนะครับ ก็คือแบบแบบมาตรฐานนะครับ แล้วก็มี ถุงใส่รูบิกนะครับ ผมกะว่าจะจะซื้อมาสกรีนเป็นโลโก้ของผมนะครับ แต่ดูก่อนว่าผมจะสกรีนหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ สั่งมา ก็คืออยากดูว่ามันเป็นคุณภาพเป็นแบบไหนนะครับ ก็เลยสั่งมา ก็แกน แอร์ ยู เอ็ม ก็เหมือนเดิมก็คือมี ถุงแถมมาด้วยนะครับ ต่อไปครับ กังฟูเยอร์หันนะครับ สีดำ รู้สึกผมจะสั่งมาห้าลูกนะครับ ก็มี Thundercap วี สอง นะครับ สติกเกอร์เลด ห้าลูก แล้วก็สีดำห้าลูกนะครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับ ก็สีดำก็หมดไปนานแล้ว ใครที่ต้องการสั่งซื้อก็รีบเลยนะครับ อันนี้ขี่ยี่วู่ฉวงนะครับ ห้าคูณห้า ของขี่ยี่นั่นเองนะครับ อันนี้มีคนจองไว้แล้วเหมือนกัน ก็คือมีคนฝากผมซื้อนะครับ ตัวขันสกรู ผมจำไม่ได้ว่าผมสั่งมากี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบลูก อืม ผมนึกว่ามัน มันมาเป็นชุดที่แท้ มันมาเป็น เป็นชิ้นนะครับ ก็คือผมคิดว่าผมสั่งมาสิบ สิบชุด ที่ไหนได้มันมาแค่สิบ สิบชิ้นแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าผมจะขายยังไง ต่อไปครับ ไฮไลท์ของการแกะกล่องรอบนี้ก็คือ Square One X-Man Volt นะครับ ของที่หลายๆคนกำลังรอคอยเลยนะครับ ผมสั่งมาสีดำห้าลูก แล้วก็สติกเกอร์เลดห้าลูกนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย สติกเกอร์เลดไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ คุณวรปัตรเจริญสุขนะครับ ก็ได้ฝากผม สั่งมาด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่ต้องการ x-man volt เนี่ยก็รีบสั่งซื้อเลยนะครับ แล้วก็ผมมี ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทถ้าสั่งซื้อผ่านแอป Shopee นะครับ ดังนั้นถ้าใครที่ต้องการ x-man volt เนี่ยจาก สี่ร้อยเก้าสิบ ก็จะเหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งตอนท้ายคลิปนะครับ อันนี้ก็เป็น Thundercap นะครับ ก็รอบนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ สั่งมาน้อยนะครับ สั่งมาค่อนข้างน้อย อ๋อลืมไปแล้วก็มี Mirror Cube มาด้วยนะครับ ก็คือล็อตเก่าเนี่ยหมดแล้วนะครับ อันนี้ล็อตใหม่ใครที่ต้องการก็จัดได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมี Ivy Cube ด้วยนะครับ ล็อตที่แล้วเนี่ยก็หมดลงไปแล้ว ใครที่ต้องการสั่งซื้อก็สั่งมาได้เลย ผมสั่งมาในตอนที่มันยังไม่หมดนะครับ ก็เลยสั่งมาน้อย สั่งมาแค่สองลูกเท่านั้นเอง ดังนั้นใครที่สนใจก็รีบสั่งซื้อกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็หมดหมดแล้วนะครับ ในการแกะกล่องรอบนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด ราคากับรายละเอียดสินค้าที่เราเปิดไปวันนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ และนี่ก็คือ รูบิกทั้งหมดที่เราแกะกล่องวันนี้นะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ รอบนี้ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน ในเรื่องของรายละเอียดสินค้ากับราคานะครับ โอเคครับเรามาดูรายละเอียดของ รูบิกที่เราได้แกะกล่องไปเมื่อกี้นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างแล้วก็ ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับสำหรับคนที่สนใจสั่งซื้อนะครับผมอ่ะมาเริ่มสิ่งที่ เล็กที่สุดก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ cube stand นะครับ เป็น cube stand หรือฐานวางรูบิกสีดำนะครับ ก็ถ้าลองสังเกตดีๆมันจะเขียนว่า made in China นะครับ ก็อย่าไปยึดติดว่ามันว่ามันมาจากจีนแล้วมันจะไม่ดีนะครับ คือคุณภาพใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ราคาก็ อันละ สามสิบ บาทนะครับผม ใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้ ยังเหลืออยู่ สาม ชิ้นนะครับ ต่อไปก็คือ สกรูไดเวอร์หรือไขควงนั่นเองนะครับ อันนี้บอกตรงๆตอนที่ผมใช้เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมว่าใช้ไขควงแบบยาวจะดีกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ลองสั่งมาขายดูสำหรับคนที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ราคาผมยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวรอติดตามใน เว็บแล้วกันนะครับ ว่าจะตั้งที่เท่าไหร่ น่าจะ อันละสามห้ามั้งครับ หรือว่าเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมไปดูเว็บอื่นๆก่อนว่าเขาขายกันเท่าไหร่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาขายชุดละสามสิบห้าหรืออันละสามสิบห้านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ตอนแรกผมคิดว่า มันมาเป็นชุดที่ไหนได้มันมาเป็นชิ้นนะครับผม ก็คือผมสั่งมาสิบชุด นึกว่าจะได้ ชุดละสามชิ้น แต่กลายเป็นว่ามาแค่สิบชิ้นเท่านั้นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะสามสิบห้าบาทมั้งครับ ต่อไปครับก็คือ สติกเกอร์นะครับของ Z ของ Z สติกเกอร์นะครับผม ก็ มันอันนี้ของ Walk นะครับ มันเขียนว่า Standard ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็นโทนสีแบบปกตินะครับ ที่ไหนได้มันเป็นคนละสีกันเลยนะครับ เห็นไหมสีแดงของ Z เนี่ยจะเป็นเหมือนกับสีชมพูนะครับผม แต่ของ The Walk ปกติเนี่ยจะเป็นแบบสีแดงสดอย่างนี้นะครับ สีแดงสด ก็ อ่าชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เท่าเท่ากับเท่ากับร้านอื่นนะครับ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ของแกนด้วย แกนสามห้าหกนะครับ ก็เทียบดูแล้วก็ มันโทนสีผมไม่แน่ใจว่ามันโทนสีเดียวกันหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แต่มันเขียนว่า standard ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้นะครับ หรือใครที่ พอรู้เนี่ยก็ลองบอกมาได้นะครับ ว่ามันแตกต่างกับ ปกติยังไงนะครับ สติกเกอร์ของ Z นะครับ ที่ผมสั่งมาก็คือแบบ standard นะครับ ก็ราคาตอนนี้เขาขายกันสติกเกอร์เนี่ยก็ชุดละหนึ่งร้อยนะครับ นี่ครับมันเป็น โทนสีก็ โทนสีจะแตกต่างกับวอล์กอยู่พอสมควรเลยนะครับ ผมก็เลยงงนะครับผม ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่า ก็ ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อดูใครที่พอรู้พอรู้จักสติกเกอร์ของ Z นะครับ ต่อไปก็คือ ตัวแกะสติกเกอร์ครับผม อันนี้ ชิ้นละหกสิบบาทนะครับ เท่าๆกับเว็บอื่นเลยนะครับ ก็คือมันจะมันจะช่วยในการ แกะสติกเกอร์นะครับผมทำให้เรา มันเหมือนกับเป็นเครื่องมือที่มาช่วยนะครับ ก็คือมันเหมือนกับมีดแต่ไม่ใช่มีดครับผม ก็คือมันไม่ได้คมมากครับ ก็เหมาะสำหรับแกะสติกเกอร์นี่เอง ก็คือทำแบบนี้ครับ นะครับ มันจะแกะง่าย ผมเคยลองใช้ดูแล้ว ผมเคยลองซื้อละ เมื่อนานมาแล้วนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวผมขอแกะก่อน เก็บไปนะครับ ก็คือชิ้นละหกสิบบาทนะครับ เสียงดังมากตอนนี้ พวกเด็กแว้นนะครับ แว้นบ้าตอนนี้เนี่ย เออ คนเขาจะถ่ายคลิปนะครับ อันนี้เป็น magic clock นะครับ หรือรูบิคนาฬิกา บางคนอาจจะไม่รู้จัก ก็ลอง ลอง search ดูใน YouTube มีคนเล่นเยอะแยะนะครับ ก็นานมาแล้วนะครับ magic clock ก็ออกมานานแล้ว แต่ว่าคนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่มั้งครับ อันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวรอคลิปสอนนะครับ อาจจะออกมา ไม่ใช่อาจสิ ออกมาแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อไหร่นั้นต้องรอติดตามดูนะครับ ราคา ลูกละ สามร้อยสามสิบบาทนะครับ นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับผม ข้างในนะครับ ก็คือลูกของมันก็จะเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับ ไฮไลท์ของการแกะกล่องคราวนี้ก็คือ สองอันนี้ครับ ก็คือ Square One x-man volt นะครับ ก็คือ ลูก Square One ของ X-Man Design นั่นเองนะครับ ราคาลูกละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าผมมี ส่วนลด ให้สำหรับคนที่สั่งซื้อผ่านแอป Shopee นะครับ ก็บางคนก็คงรู้ละ โค้ดส่วนลดนะครับก็คือ บี เอ แอล ดับเบิลยู นะครับ จะต้อง ทำตามเงื่อนไขตามนี้นะครับ ก็คือต้องสั่งซื้อผ่านแอปเท่านั้น แล้วก็พิมพ์รหัสส่วนลดเข้าไปในช่อง promo code นะครับ แล้วก็ต้องเป็นการสั่งซื้อครั้งแรก แล้วก็ต้อง สั่งซื้อขั้นต่ำเนี่ยก่อนก่อนที่จะลดนะครับ ขั้นต่ำก็คือยอด สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็คือลูกนี้เนี่ยมัน สี่ร้อยเก้าสิบ อยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็เกินยอดอยู่แล้ว ก็คือมันลดแน่นอน หนึ่งร้อย บาท บางคนอาจจะเคยใช้ส่วนลดของ Shopee ไปแล้ว ก็ไม่สามารถใช้ส่วนลดนี้ได้ใช่ไหมครับ ผมมีเทคนิคอย่างหนึ่งอาจจะเหมือนโกงนะ แต่ก็ น่าจะได้ ก็คือสมัครใหม่ครับผม สมัครใหม่แล้วก็ สั่งซื้ออีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นขี่ยี่วู่ฉวงนะครับ อันนี้ ราคาลูกละ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็คือหมดแล้วนะครับ มีคนฝากผมซื้อนะครับ มีคนฝากผมซื้อก็คือสีดำนะครับ ลูกละ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทที่ขายกันอยู่ในไทยตอนนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นขี่ยี่วูวูเชหรือวูเขนั่นแหละ ผมไม่รู้ว่าจะออกเสียงยังไงนะครับ ราคาลูกละ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถูกกว่าโมยูเอาสุนิดนึงนะครับ คุณภาพผมไม่เคยลองบิดนะครับ ผมจะลองบิดของเขาดูก็ยังไงอยู่นะครับ งั้นผมไม่บิดดีกว่านะ ให้เขาได้ของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับ ลูกนี้ก็ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หมดแล้วเช่นกัน เพราะว่าเขาฝากซื้อมาผมไม่ได้รับมาขายนะครับ ต่อไปก็เป็นแกน แอร์ ยู เอ็ม นะครับ ก็ของหมดไป ตอนนี้สั่งมา สาม ลูกนะครับ ราคาลูกละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็มีถุง ผ้าแถมมาด้วยนะครับ แล้วก็ การ์ดของแกน แอร์ ยู เอ็ม นั่นเองนะครับ ลูกนี้ก็มาแค่ สาม ลูกนะครับ งั้นก็รีบหน่อยนะครับผม ต่อไปครับก็คือ Rubik Mirror Cube นะครับ ก็ราคาลูกละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะว่าเคย เคยนำมาขายแล้วนะครับ ก็คือเป็นการ restock แค่นั้นเอง ต่อไปครับ Thundercap วี สอง สีดำนะครับ ราคาลูกละ สองร้อยหกสิบ บาท สีดำเนี่ยก็หมดไปค่อนข้างนานเลย แล้วก็มีสีสติกเกอร์เลดด้วยนะครับ ยังไม่หมด ก็คือตอนนี้ผมสั่งสีดำมา ห้า สติกเกอร์เลดมา ห้า นะครับ ลูกละ สองร้อยหกสิบ บาท เข้าไปสั่งซื้อได้เลย แล้วก็ย้ำอีกนิดนึงก็คือทุกลูกในนี้เนี่ย สามารถใช้ส่วนลดในแอป Shopee ได้นะครับ แต่ว่า มันไม่ได้ลดแต่ละลูกนะครับ ก็คือมันไม่ได้เหมือนกับว่าถ้าถ้าเพื่อนซื้อสามลูกแล้วมันจะลดสามร้อยไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันแค่ลดหนึ่งร้อยในครั้งเดียวครับ ก็คือ สั่งครั้งหนึ่งก็ลดหนึ่งร้อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วมันก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตามที่ผมบอกก็คือเทคนิคก็คือสมัครอีก ไอ ดี หนึ่ง มาซื้อนะครับ ก็น่าจะได้นะครับ อันนี้เป็นเมกามิงเชงชูนะครับ ราคาลูกละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็คือหมดไปแล้วนะครับ ก็เลยสั่งมาเพิ่ม แล้วก็กังฟูเย่อหันนะครับ ราคาลูกละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถือเป็นสองคูณสองที่คุณภาพค่อนข้างดีเลย เทียบกับราคานะครับ รู้สึกว่าไฟจะดับดับติดติดๆนะครับ นี่ครับ คุณภาพก็คือพอๆกับ ก็คือดีอะครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททำได้ขนาดนี้สุดยอดมากนะครับ สามารถใช้เป็นลูกเมนได้เลยนะครับกังฟูเย่อหัน ต่อไปครับก็คืออ่ะอันสุดท้ายที่ผมจะให้ดูก็คือ Stackmat Timer Pro Gen สี่ นะครับ ก็เป็น เป็นที่จับเวลาของ Stackmat นั่นเองนะครับ ก็เป็นรุ่นล่าสุด อันนี้เนี่ยผมไม่ได้นำมาขายนะนำมาใช้เอง ตอนแรกผมสั่ง ที่รองมาด้วย แต่ว่าไม่รู้ของหมดมั้งครับ แล้วผมไม่ได้สังเกตนะครับ ยังไม่ได้เอานะยังไม่ได้นำเอามาขายนะครับ ก็ถ้าขายก็ราคาก็ประมาณพันกว่ามั้งครับผมจำราคาไม่ได้นะครับ โอเค นั่นก็คือ รูบิกทั้งหมดที่เราทำการแกะกล่องในวันนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดราคาก็ได้บอกไปแล้ว ใครที่สนใจสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อใน shop dot thairubik dot com ได้นะครับ หรือถ้าต้องการส่วนลดก็ เข้าไปในแอป Shopee แล้วก็ค้นหาว่า ค้นหาในช่องค้นหานะครับว่า Thairubik แล้วก็เข้าไปในร้านของ Thairubik แล้วก็ดูว่ามีรูบิกลูกไหนที่เพื่อนๆต้องการก็กดสั่งซื้อได้เลย จากนั้นก็ ใช้ส่วนลด B A L W นะครับอพอใช้ส่วนลดเสร็จแล้วมันก็จะลดให้ ทีนี้เนี่ยสำหรับใครที่ใช้ส่วนลดไปแล้วก็คือไม่สามารถใช้ครั้งที่สองได้เนี่ย จะแจ้งอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกครั้งที่สั่งจากแอป Shopee เนี่ย ราคาค่าส่งจะ คิดแค่สิบบาทเท่านั้นเอง ก็คือปกติเนี่ยผมคิดราคาค่าส่ง อี เอ็ม เอส สี่สิบ บาทใช่ไหมครับ แต่ถ้าสั่งซื้อผ่านแอปเนี่ย ไม่ว่ากี่ครั้งก็ตาม สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็คือถูกกว่าปกติ สามสิบ บาทนะครับ ก็คือยังไงก็ได้ส่วนลดนะครับ ถ้าสั่งซื้อผ่านแอป Shopee ยังไงก็ลองลองสั่งซื้อกันดูนะครับผม ก็ X-Man Design ก็ รีบหน่อยนะครับผม รีบหน่อย เพราะว่าสั่งมาน้อย เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะสั่งมาเยอะกว่านี้ ดังนั้นก็ รีบสั่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการรูบิกรุ่นใหม่ของ X-Man นะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมอันสุดท้ายไปเลยนะครับ ก็คือ ที่ ที่ใส่รูบิกนะครับ ผมดูแล้วเออมันลื่นๆนะครับ แล้วก็มันบางๆยังไงไม่รู้ ผมไม่แน่ใจในคุณภาพเท่าไหร่ ก็ใส่รูบิกได้ครับ อันนี้ยังยังไม่คิดจะขายนะ แค่สั่งมาลองดูคุณภาพแค่นั้นเอง เห็นมันถูกดีนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ ก็คือสามารถล็อกได้แค่นี้เอง นั่นก็คือ ทุกอย่างที่เราได้แกะกล่องวันนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดราคาก็ได้บอกไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ